ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
โดรนปริศนาโผล่อีกค่ะหน่วยนาวิกสอยร่วงกาว4ลำบินป่วนฐานปฏิบัติการชายแดนจันทบุรีหลังเขมรเคยส่งป่วนไทยค่ะ ป่วนกลางดึกค่ะโดรนปริศนาโผล่อีกหน่วยนาวิกโยธินค่ะสอยร่วงกาว4ลำบินป่วนฐานปฏิบัติการชายแดนจันทบุรีหลังเขมรเคยส่งป่วนไทยค่ะ จากกรณีที่เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าผู้ว่าจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาค่ะได้ส่งตัวแทนนำหนังสือปิดผนึกส่งถึงผู้ว่าจันทบุรีขอให้ตรวจสอบกรณีพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนไม่ทราบฝ่ายค่ะบินล่วงล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาในช่วงวันที่ 16-17 มิถุนายนค่ะเป็นอากาศยานไร้คนขับไม่มีสัญลักษณ์ในระดับความสูงเฉลี่ยประมาณ 100-300 เมตรค่ะในช่วงเวลากลางคืนโดยก่อนหน้านี้ค่ะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดการได้ประกาศขอความร่วมมืองดใช้อากาศยานซึ่งไร้นักบินหรือว่าโดรนนะในพื้นที่ราชการและเขตหวงห้ามทุกประเภทค่ะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและอาจเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับทางราชการค่ะเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยเนื่องโดยสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชายังคงมีความละเอียดอ่อนและความอ่อนไหวต่อความมั่นคงเพื่อให้การรับมือสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์สามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะต่อมาค่ะพลเรือตรีปารัสรัตนชัยพันธ์ค่ะรองโฆษกกองทัพเรือได้เปิดเผยว่าฝ่ายไทยได้ทำการประท้วงไปทางกัมพูชากรณีโดรนข้ามล้ำแดนมาฝั่งไทยเช่นกันค่ะส่วนมาตรการหลังจากนี้ค่ะจะประเมินจากท่าทีของโดรนเป็นหลักหากมีโดรนเข้ามาในพื้นที่หวงห้ามทางทหารหรือมีเจตนาชัดเจนในเรื่องการปฏิบัติทางทหารก็จะมีมาตรการต่อต้านโดรนนะหรือว่าแอนตี้โดรนอย่างเด็ดขาดค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ค่ะที่บริเวณด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะได้มอบหมายให้หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนประจำจังหวัดจันทบุรีค่ะสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะนำหนังสือไปยื่นให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองแห่งราชจักรกัมพูชา 2 เรื่องค่ะ 1 ค่ะหนังสือชี้แจงว่าฝ่ายเราไม่ได้มีการปฏิบัติการบินโดรนอย่างที่ทางจังหวัดพระตะบองกัมพูชากล่าวอ้าง 2 ค่ะหนังสือประท้วงว่ามีโดรนจากฝั่งราชอาณาจักรกัมพูชาบินล้ำเข้ามาในอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยนะทั้งนี้ค่ะหนังสือทั้ง2ฉบับถูกส่งถึงนายซกกรูค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองค่ะโดยมีพันเอกยิงสังเฮงนะคะหัวหน้าหน่วยประสานงานกัมพูชาไทยประจำช่องโดงค่ะเป็นผู้รับมอบนะคะ และนายคงยัดลวงค่ะประธานช่องโดงจังหวัดพระตะบองร่วมเป็นสักขีพยานค่ะอย่างไรก็ตามค่ะในระหว่างขั้นตอนการยื่นหนังสือฝ่ายกัมพูชาค่ะโดยหน่วยประสานงานกัมพูชาไทยนะได้มอบหนังสืออีกฉบับจากผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองค่ะส่งกลับมายังผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีแต่ไม่ได้ระบุเนื้อหาชัดเจนถึงประเด็นใดเป็นพิเศษค่ะซึ่งหน่วยประสานงานทั้งสองฝ่ายค่ะยังคงทำหน้าที่นะเป็นกลไกหลักในการรักษาความสัมพันธ์และลดความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศค่ะขณะที่ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายงานข่าวนะบอกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่ทหารพรานนาวิกโยธินที่ 4 ค่ะหมวดอาวุธบ้านผักกาดจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนค่ะไม่ทราบฝ่ายทำการบินอยู่บริเวณเหนือฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนในพื้นที่เขตประเทศไทยจึงประสานงานชุดต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือว่าแอนตี้โดรนนะคะจากชุดเฝ้าตรวจการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรีค่ะทำการตัดสัญญาณการควบคุมและบังคับให้ตกผลการปฏิบัติสามารถตัดสัญญาณควบคุมของอากาศยานไร้คนขับสามารถบังคับให้ตกจำนวน 4 เครื่องค่ะโดยจากการตรวจสอบบริเวณจุดตกค่ะซึ่งเป็นป่ารกประกอบกับเป็นพื้นที่มืดค่ะก็ไม่พบอากาศยานไร้คนขับค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าตรวจการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่ายมักจะบินมาช่วงเวลากลางคืนค่ะซึ่งเวลากลางวันนั้นเป็นที่สังเกตง่ายจึงไม่ค่อยพบเห็นนั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ